สวัสดีครับ เราอยู่กับ Porsche Cayenne ครับสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรุ่นที่นิยมเข้ามาติดกับทางร้านเนี่ยไม่ต่ำกว่า 50 คันแล้วครับ โดยคันนี้นะฮะกรณีที่ทางช่างเนี่ยไม่เคยติดตั้งมาก่อน จะมีความยากง่าย ในส่วนของการเก็บพับขอบเข้ามุมหลายๆจุดไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงกันชนหน้ากันชนท้ายนะครับไฟหน้าไฟท้ายเป็นต้นครับ นอกจากนี้นะครับกรณีที่ลูกค้าเนี่ยต้องการความละเอียดของงานขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการถอดเพื่อติดตั้งฟิล์มเพื่อยัดเข้าไปด้านในให้ลึกที่สุดครับโดยของเรานะครับด้วยความที่เราเป็นศูนย์บริการรถยนต์อยู่แล้วนะฮะเราก็จะสามารถถอดอะไหล่ทุกชิ้นส่วนของรถ Porsche Cayenne นะครับและประกอบกับเข้าตามเดิมตามมาตรฐานของโรงงานได้เลยครับสำหรับคันนี้นะครับจะมีความสวยงามและความเรียบร้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับสำหรับจุดแรกนะครับก็คือบริเวณฝากระโปรงครับโดยของคันนี้นะครับจะมีฝากระโปรงที่ขนาดค่อนข้างใหญ่กว่ารถปกติทั่วไป หากช่างนะครับไม่มีความชำนาญในการติดตั้งรถที่มีฝากระโปรงขนาดใหญ่เท่านี้นะครับเวลาติดตั้งแล้วดึงฟิล์มออกนะครับจะมีคราบกาวแตกหรือว่าเป็นเส้นๆอยู่บนบริเวณฝากระโปรงได้ โดยคันนี้นะครับก็จะใสแจ๋วเหมือนไม่ได้ติดฟิล์มเลยครับนอกจากนี้นะครับบริเวณหัวมุมของฝากระโปรงนะครับเราก็จะมีการ steam ความร้อนแล้วก็มีการพับเก็บเข้าขอบเพื่อไม่ให้เห็นขอบและจีบแบบนี้ครับ จุดต่อไปก็คือจะเป็นกันชนหน้าครับ ซึ่งกันชนหน้านะครับรายละเอียด detail บริเวณ grille นะครับเราก็จะพับเก็บเข้าไปด้านในเพื่อไม่ให้เห็นขอบฟิล์มให้มันได้มากที่สุดนะครับและนอกจากนี้นะครับกรณีที่ลูกค้าต้องการความละเอียดและความเรียบร้อยของงานมากขึ้น เราก็จะแนะนำให้ลูกค้าติดตั้งแบบลักษณะถอดครับสำหรับกันชนหน้าของคันนี้นะครับก็ไม่ได้ถอดหน้ากลัวออกมาทั้งชิ้นครับเราก็จะแค่แง้มๆบริเวณหัวมุมของกันชนหน้ากับแก้มหน้านะครับเพื่อที่จะทำการพับเก็บฟิล์มให้เรียบร้อยและสวยงามมากที่สุดครับและจุดต่อไปก็คือบริเวณเสา A ครับเราจะติดตั้งด้วยเทคนิคพิเศษ ก็คือการ steam ความร้อนเข้าไปก่อนแล้วค่อยดึงฟิล์มเพื่อที่จะไม่เห็นขอบฟิล์มนั่นเองครับตรงนี้จะเห็นได้เลยว่าบริเวณหัวมุมนะครับจะไม่เห็นจีบของฟิล์มแม้แต่นิดเดียวครับจริงๆแล้วนะครับยังมีอีกหลายจุดเลยที่อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูงานติดตั้งที่ศูนย์เราก่อนนะครับหากคุณเป็นเจ้าของรถ Porsche Cayenne และกำลังมองหาร้านติดตั้งฟิล์มใสกันรอยที่ได้มาตรฐานนะครับของเรานะฮะก็จะได้ certify ทั้งของแบรนด์ 3M แบรนด์ Avery ที่เป็นแบรนด์ฟิล์มระดับประเทศทั้ง2แบรนด์เลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามทางช่องทางได้เลยครับทั้งนี้เรื่อง wrap ไว้ใจเรา Wraptor Thailand สวัสดีครับ